สวัสดีครับวันนี้นะครับกลุ่มของพวกผมนะครับจะมานำเสนอเรื่องดนตรีพื้นบ้านของภาคใต้นะครับผมก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับเรามาชมสมาชิกในกลุ่มกันก่อนเลยครับผม
ผมนายณรงค์ธร เทียนซ้อน
ผมนายปัณณวัฒน์ ญี่สุ่นเแก้ว
ผมนายสิทธิโชค สายสุด
สวัสดีครับกับผมนาย ปวิตร ภิญโญลาภเกษม
และผมนายอนุชิต กลั่นสุข รับชมกันได้เลยครับผม
วงดนตรีพื้นบ้านภาคใต้
พื้นที่ภาคใต้ ภาคใต้เป็นภูมิภาคหนึ่งของประเทศไทย ตั้งอยู่บนคาบสมุทรมลายู ขนาบด้วยอ่าวไทยทางฝั่งตะวันออก และทะเลอันดามันทางฝั่งตะวันตก ประกอบด้วย สิบสี่ จังหวัด ได้แก่ กระบี่ ชุมพร ตรัง นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี พังงา พัทลุง ภูเก็ต ยะลา ระนอง สงขลา สตูล และสุราษฎร์ธานี
ลักษณะเด่น คือมีความคึกคัก เร้าใจ เพราะเครื่องดนตรีที่ใช้บรรเลงส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องดนตรีประเภทตี เสียงของดนตรีพื้นบ้านภาคใต้จะมีความกระชับ เข้มแข็ง ทำให้รู้สึกคึกคัก หรือว่าสนุกสนานเร้าใจ ก่อให้เกิดความสนุกสนานนั่นเองครับ
ในหัวข้อต่อไปนะครับก็คือ ภาษาและเนื้อหาในบทร้องของเพลงพื้นบ้านภาคใต้นะครับ โดยภาษาที่ใช้นะครับจะเป็นภาษาท้องถิ่นของภาคใต้ หรือบางบทเพลงเนี่ยก็จะใช้เป็นภาษายาวีหรือภาษามาลายูนะครับ โดยเนื้อหาในบทเพลงเนี่ยจะเกี่ยวกับการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ การเกี้ยวพาราสีเป็นการขับร้องโต้ตอบกัน เช่น เพลงบอก เพลงนา และเพลงเรือครับ
เครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ เครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องตี ให้เสียงคึกคัก ตื่นเต้น เช่น ทับ ลำมะลำตัด กลองตุ๊ก กลองชาตรี เครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ ฆ้องคู่ ฉิ่ง ตีประกอบจังหวะ แตร ปี่นอก เป่าดำเนินทำนอง
วงดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ วงดนตรีพื้นบ้านภาคใต้มีหลายวง แต่ละวงใช้บรรเลงตามโอกาสที่แตกต่างกัน ส่วนใหญ่มักนิยมบรรเลงในงานบุญต่าง ๆ เช่น วงดนตรีหนังตะลุง ใช้บรรเลงประกอบแสดงหนังตะลุง วงดนตรีลองเง็ง ซึ่งมีไวโอลินและแมนโดลินประกอบ ใช้บรรเลงประกอบแสดงลองเง็ง และวงดนตรีโนรา ใช้บรรเลงประกอบการแสดงมโนรา
ตัวอย่างวงดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ คือวงดนตรีหนังตะลุง โดยวงดนตรีหนังตะลุงนะครับ จะใช้บรรเลงประกอบการแสดงหนังตะลุง เครื่องหมายดนตรีประกอบด้วย ทับ กลอง โหม่ง ฉิ่ง เป็นสำคัญ ส่วนปี่นอกและซอนั้นจะได้นำบรรเลงร่วมในภายหลังนะครับ ปัจจุบันได้รับการพัฒนาโดยการนำเอาเครื่องดนตรีสากลเข้ามาร่วมบรรเลงด้วยนั่นเองครับ
วงลองเงง วงดนตรีลองเงง ใช้บรรเลงประกอบการแสดงลองเงง เครื่องดนตรีวงลองเงงประกอบด้วยไวโอลิน แอคคอร์เดียน แมนโดลิน ลำมะนา และฆ้องนั่นเองครับ
วงดนตรีโนรา วงดนตรีโนราใช้บรรเลงประกอบการแสดงมโนรา เครื่องดนตรีประกอบด้วย กลอง ทับคู่ ฉิ่ง โหม่ง ปี่นอก และแตร ปัจจุบันได้มีการพัฒนาโดยการนำเอาเครื่องดนตรีสากลเข้ามาร่วมบรรเลงด้วยครับ และนี่คือสรุปเนื้อหาเรื่องดนตรีสี่ภาค ตอนดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ครับผม กลุ่มพวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ